สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาทุกๆคนนะมาเบิ่งไอ้รถผสมปูนซีแพ็คเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือไก่ขันบ้านทุ่งนะเทพื้นเถียงนาน้อยเนาะค่ะที่อยู่ไอ้โคกหนองนาของเฮานี่ล่ะนี่เนาะไก่ขันบ้านทุ่งสิเทพื้นอันนี้เนาะค่ะเนาะความกว้างของบ้านน้อยหลังนี้ก็สามคูณสาม หกห้องเนาะค่ะเสาสิบสองต้นเนาะซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งเองนะสั่งรถผสมปูนมานี่สามคิวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคิวละ สองพัน เนาะค่ะสามคิวนี่เฮาสิเทได้หลายบ่มันสิเหลือบ่หรือมันสิพอบ่นี่เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก่อนที่สิเทพื้นได้นี่ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ได้หมักดินไว้ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าไอเอาน้ำนะแช่ดินไว้ก่อนอยู่จั่งซี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะให้ดินมันเหนียวๆให้ดินมันแน่นๆเนาะค่ะเนาะเฮาจั่งค่อยสิเทพื้นได้เนาะค่ะสำหรับไอ้บ้านน้อยที่อยู่ทุ่งนาของเฮานี่เนาะพอแต่ดินเปียกหมักได้ที่แล้วเนาะค่ะเฮาก็สิเทคานจักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้เฮาเทคานลอยเอาเลยเนาะค่ะเพราะว่าเฮาอาจสิกันเป็นห้องน้ำห้องหยังเฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำไปเนาะค่ะแต่ว่าแต่ว่าเฮาก็สิบ่เฮ็ดอยู่นี่ดอกเนาะห้องน้ำนะตามแผนก็คือหม้องนี้นะสิเฮ็ดเป็นห้องเดียวโล่งๆไปเลยเนาะค่ะเนาะห้องน้ำเฮาสิเฮ็ดออกไปทางอื่นเนาะค่ะแต่ก็เทคานไว้ก่อนเนาะเพื่อเพื่ออนาคตข้างหน้าเนาะค่ะเพื่อได้กันนั่นล่ะแต่ว่าโปรเจกต์แรกๆของเฮาเลยเฮาสิบ่กันเนาะค่ะเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดเพื่อเนาะค่ะนี่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับหกห้องเนาะค่ะเฮาก็เตรียมพร้อมที่สิเทพื้นเนาะค่ะความหนาประมาณห้าเซนเนาะค่ะที่เฮาไอเว้นช่องว่างตรงนี้เนาะค่ะระหว่างพื้นดินกับพื้นไอซีแพ็คนี่เนาะก็คือห้าเส้นเนาะค่ะห้าถึห้าเส้นหกเส้นนี่ล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะค่ะว่าสามคิวที่ไก่ขันบ้านทุ่งสั่งมานี่สิแล้วบ่เนาะค่ะสำหรับหกห้องนี่เนาะสามคิวคิวละ สองพัน เนาะค่ะรวมแล้วก็ หกพัน เนาะที่เฮาสั่งมาเนาะซึ่งโตเฮาเองนี่เฮาก็คำนวณบ่ถูกเนาะค่ะว่าของเฮาน่ะสิใช้ปริมาณส่ำใดเนาะค่ะเนาะคนผสมปูนเพิ่นก็บอกว่าสามคิวหรือสี่คิวนี่ก็ได้ตามปริมาณ ของเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าส่วนของเราเองนี่มันก็ขึ้นอยู่กับความหนาความบางเนาะค่ะเนาะ คันเราสิเอาห้าเซน เราก็ใช้ปูนน้อย คันเราสิเอาสิบเซนเราก็ใช้ปูนหลายเนาะค่ะเนาะ เว้าง่ายง่ายก็คือ มันก็ ขึ้นอยู่กับความหนาความบาง ของ ของที่เราสิเอาน่ะเนาะ ว่าเราสิเอาความหนาความบางส่ำใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับของ Kaikhan Banthung นี่เนาะ ไอ้บ้านน้อยหลังนี้นะ Kaikhan Banthung นี่ เอาลงประมาณหกเซนเนาะค่ะ ห้าเซนหกเซนนี่โดยประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับหกห้องนี้เนาะ แล้วเราสิมานั่งลุ้นกันเนาะค่ะว่า มันสิพอบ่หรือว่ามันสิเหลือบ่เนาะค่ะเนาะสำหรับสามคิวเนาะค่ะ นี่เรามาลุ้นกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิทยอยปล่อยออกมาให้แบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องไอ้ ปาดปูนให้ทันน่ะเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นเพิ่นปาดออกมาไอ้เพิ่นเทออกมาหลายหลายนี่เราก็สั่งหยุดก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ให้เราน่ะปาดปูนให้ทันก่อนเนาะค่อยปล่อยอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ นี่เนาะขั้นตอนการเก็บเนาะค่ะนี่นะ ซึ่งเถียงนาน้อยหลังนี้เนาะค่ะบ้านน้อยหลังนี้นะ Kaikhan Banthung ขึ้นโครงสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เพิ่ง สิมา ต่อเติมนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะมาเทพื้นเทหยังนี่ล่ะมาตกแต่ง พื้นนี่ล่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว อนาคตอีกประมาณเดือนหนึ่งข้างหน้านี่เดือนหนึ่งเดือนครึ่งนี่เราสิได้เก็บหอมเก็บกระเทียมเนาะค่ะเนาะมันสิบ่มี หม้อง หลบแดดหลบหยังเนาะเราก็ เฮ็ดไว้ถ้าเก็บหอมเก็บกระเทียมนำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไว้เป็นที่พักอาศัยนี่ล่ะ เวลา หน้าฝนหน้าหยังมาหรือว่าเวลามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเราสิได้มีที่หลับที่นอนเนาะค่ะเนาะ เราก็เฮ็ดบ้านน้อยหลังนี้ไว้อยู่ อยู่นาของเราเนาะซึ่งนาของ Kaikhan Banthung ก็ บ่ได้ไกลจากหมู่บ้านดอกเนาะค่ะเนาะเราก็เฮ็ด เฮ็ดนาหอมนากระเทียมไปนำเนาะเท่าที่ Kaikhan Banthung นะได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแต่ละคลิปแต่ละคลิปนั่นล่ะค่ะก็เป็นของ Kaikhan Banthung เองเนาะค่ะเนาะเป็นนาของเราเองเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ Kaikhan Banthung ก็สิพาทุกๆคนน่ะมาลุ้นเบิ่งเนาะว่า ไอ้รถปูนสามคิวที่เราสั่งมานี่ มันสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะมันสิพอบ่สำหรับพื้นที่ที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ สำหรับห้องนี้ก็อย่างที่บอกเนาะค่ะ สามคูณสามหกห้องเนาะค่ะเสาสิบสองต้นเนาะ จะหมู่หรือจะจาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะนี่นะ สำหรับความหนาประมาณหกเซนเนาะค่ะนี่ ถือว่าแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปูนนั่นเหลือเด้อค่ะสำหรับสามคิวแล้วก็ความหนาหกเซนแล้วก็เทพื้นหกห้องห้องสามคูณสามเนาะค่ะนี่นะ ปูนเหลือเนาะค่ะเดี๋ยวปูนเหลือนะไก่ขันบ้านทุ่งสิเอาไปใส่ไอ้บ้านในหมู่บ้านเนาะค่ะบ้านบ้านที่เฮาหลับเฮานอนอยู่ซุมื้อนั่นล่ะบ้านของไก่ขันบ้านทุ่งเองนั่นล่ะที่อยู่ในหมู่บ้านเนาะเฮาสิไปเทไอ้เฮาสิไปเทพื้นดินที่เป็นขอบดินนี่เนาะค่ะนี่นะสำหรับปูนเหลือเนาะค่ะสามคิวนี่เหลือมาฮอดนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะค่ะว่าเทเบิดแล้วนะสิได้ส่ำใดเนาะสำหรับสามคิวเนาะทุกคนสิได้กะถูกเนาะค่ะเนาะว่าสิเฮ็ดหยังแหน่สิลงทุนหยังแหน่นี่บางทีเฮาก็สิได้คำนวณถูกสิได้กะถูกเนาะค่ะสามคิวคิวละ สองพัน เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสามคิวก็ หกพัน เนาะที่ไก่ขันบ้านทุ่งเอามาเทพื้นเนาะค่ะรายละเอียดก็อย่างที่ผ่านมาเนาะค่ะก็คือได้เทไอ้เถียงนาที่อยู่อยู่ขอบบ่อนั่นเนาะหกห้องเนาะแต่ละห้องน่ะสามคูณสามเนาะค่ะแล้วก็ยังมีเหลือเนาะค่ะสำหรับปูนสามคิวนี่ยังมีเหลือเฮาก็มาเฮ็ดอยู่บ้านหลังนี้เฮาต่อเนาะค่ะนี่นะเฮามาเทพื้นอยู่อยู่บ้านหลังนี้ต่อเนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเนาะว่าสิเหลือหลายส่ำใดเนาะค่ะสำหรับสามคิวเนาะมันสิเทแล้วบ่จั่งซี้เนาะแล้วมันสิเหลือไปหลายได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะก็อาจสิเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังสิเฮ็ดไอ้สิสั่งปูนสั่งหยังอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็สิได้คำนวณถูกเนาะค่ะนี่นะสำหรับสามคิวของไก่ขันบ้านทุ่งมาก็เหลืออยู่นี่ละถึงขั้นได้มาเฮ็ดบ้านหลังนี้นำนี่ละได้ได้มาต่อเติมไอ้ชายดินอยู่บ้านหลังนี้นำเนาะค่ะเนาะยังเหลือบ่ยังเหลือบ่หรือว่าเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะพอบ่พอบ่เหลือบ่เนาะค่ะมาลุ้นกันเนาะค่ะเหลือไหมเอาเหลือเนาะค่ะนี่นะยังได้อีกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องยังได้อีกเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่า ได้บ้านหลังนี้ไปอีกหลายส่ำใดเนาะค่ะนี่นะตั้งแต่ชายคาเลยเนาะค่ะแม่นเบิดเลยเด้อค่ะนี่นะ ที่เราเทใหม่เนาะค่ะ นี่ หลังจากปูนที่เหลือจากจากที่เราเทเถียงนาน้อยนั่นล่ะ ฮอดถังนี่เด้อค่ะ มาฮอดถังนี่เนาะแล้วก็ สิอยู่ริมข้างๆอีกจักหน่อยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสามคิวกับ หกพัน บาทเนาะค่ะ เฮาก็ได้ปูนมาประมาณนี้เนาะค่ะนี่ก็สิเหลือมาฝั่งนี้แหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็นี่ล่ะเนาะสำหรับปูนที่เฮาสั่งมาสามคิวก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ Kaikhan Banthung เองก็มาอัปเดตปูนสามคิวกับคิวละ สองพัน ว่ามันได้หลายส่ำใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ซ้ำที่เห็นนี่ล่ะเนาะค่ะที่เฮ็ดมานี่เนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ